อร่อยไหมคะ น้องอิงทานอะไร
ทานไอติม
รสอะไรคะ
รสองุ่น
รสองุ่นโอ้โหเก่งจริงๆเลย หลานคุณตานี่เก่งจริงๆรสองุ่นนะคะ สีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วงโอ้โหเก่งมาก แล้วอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
หลับ
แล้วถ้าหมดแล้วจะกินอีกไหม จะเอารสอะไรคะ
อารสเขียวอารสแดงอารสที
รส โอ้เอาหลายๆรสเลยใช่ไหมคะ ได้ข่าวว่า เป็นพี่ น้องอิงเป็นพี่แล้วใช่ไหม มีน้องแล้วใช่ไหมมีน้องเนอร์เซอรี่ใช่ไหม
หนูยังเป็นน้องอยู่เลยอ่ะ
อ้าว ก็เห็นว่าหนูเป็นพี่แล้วนี่หนูมีน้องเนอร์เซอรี่แล้ว หนูมีน้องเนอร์เซอรี่แล้วไม่ใช่เหรอคะ น้องตัวเล็กๆอ่ะน้องร้องไห้หรือเปล่าไปโรงเรียน แล้วพี่อิงไปปลอบน้องหรือเปล่าครับ
ยังเป็นน้องอยู่เลย
น้อง กินไม่เป็นไรลูกกินหมดกินไปเลยแล้วเดี๋ยวหกหมดแล้วซื้อใหม่